นะไอดีซื้ออะไรมา เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
เออ แล้วถ้าถ้ากลับบ้านไปเนี่ยย่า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 ทำไงเนี่ย
ดีค่ะ
เออแล้วย่าจะบอกว่าอะไรคะ
เจ้าของแล้วมาอีกแล้ว
เออ
ของเล่นก็เต็มบ้านแล้ว
แล้วไงอีก
แล้วจากนั้นก็กลับไปแล้วเหรอ
แค่นี้เหรอ
ไม่เห็นมีอาหารเลยมีแต่ปลาตะโก
โอ้โหพอแล้ว
เรากลับบ้านกันดูนะคะ ว่าจะว่าจะจะว่าจะกินเหมือนแต่ที่เราพูดไม่กี่ไหมมาดูกัน
ใครใครใครกรีดใครจะกรีด
จ้าเจ๊
ยาย่าใช่ไหม
ใจ เน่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 
<laughs>
ไปกันจ้า ชมจะพยายามกัน ยายา เนี่ยพิซซ่า
พิซซ่าปลอม
เนี่ยพิซซ่ากินไหม
พิซซ่าปลอม นะพิซซ่าอะไร
พิซซ่าปลอม
ทำไมเปตั้งนาน
อ่ะ
เรามาแกะกันเลยนะคะเขามีเครื่องมือมาให้ดูด้วยนะคะ เรามาแกะกันเลยนะคะ อันนี้ที่เขาเครื่องมือทำให้ให้เรารู้ค่ะ ทั้งหมดมีแค่นี้นะคะ
เอาแก้วตัดเลย
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้
เอามาไกลก่อน
เขาแกะแบบนี้ อะไรเขาใส่กล่องมาแล้วจะลากแล้วนะหนึ่งสองสาม นี่แหละค่ะพิซซ่าของพวกเรา แกะยังไงเนี่ย นี่นะคะ เอามือกำลังจัดให้นะคะ
ไม่ต้องเอาอาเอาใส่แค่นี้พอ
โอเค
อ่ะเอง โอ้ระวังบาดมือนะ
ตัดมือไหน
ไอ้พลาสติกจะบาดมือเอา
นี่ไอ้ของฉันแหละ
อืม ไอ้ดีแกะจากข้างหลังดีกว่ามาแกะหลังออก ฉีกฉีกเอาเลยเออ อ่ะฉีกอีก อืม
เริ่มใส่พิซซ่าแหละ เนี่ยพิซซ่า พิซซ่าของพวกเรา
กรรไกรตัดนะไอเดียกรรไกรตัดกระดาษเอา อ๋อเป็นมันเป็นบล็อกนี้แสดงว่าต้องดึงจากข้างหน้า นี่
โอ้
ว้าว เดี๋ยวดิ present ดิมีอะไรบ้าง
โอ๊ย เส้นนี้ก็ไปพิซซ่า
ป้ายร้านอันนั้น
จัดร้านกันจัดร้าน จัดร้านก่อน จัดร้านกับแบบ นี่ แล้วจากนั้นก็เฟรนช์ฟราย ไปเลย
เดี๋ยวนี้มันดึงได้ด้วยเหรอ
ใช่เอาไปย่างไงเอาไปย่างแล้วจากนั้นก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวทำอะไรเลยเป็นไฟรายเลยแหละ จากนั้นอันนี้ก็ซอส จากนั้นอันนี้ก็ที่ ที่
อืม
อันนี้ที่หั่น อันนี้ที่ตัก
อืมไหนลองหั่นดิ โอเคตักขึ้นมา โอ้โห
จากนั้นก็ใส่จาน อะไรอะไร จากนั้นก็ใส่จาน
แล้วก็เสิร์ฟใช่ไหมคะ
ไม่ยัง
อ๋อ
ขอทอดเป็นไฟรายก่อนนะคะ ทอดเป็นไฟรายเสร็จแล้ว แบบใส่ไปเลย
อุ้ยนั่งดีๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะไฟราย จากนั้นก็ราดซอสนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
Pizza by น้องไอดีนะคะ
ยำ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  อู้
อุ้ยชีสชีสชีสยืดเงี้ยเหรอ <laughs> ชีสยืด
ขายเองเดี๋ยวให้ลูกค้าขายนะ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันนี้ สวัสดีด้วยค่ะบ๊ายบาย
เขาบอกว่า ไอดีบอกว่าอะไรนะถ้ายาย่าเห็นของเล่นหนูยาย่าจะต้องพูดว่าอะไร ไม่รู้ว่าต้องพูดว่าอะไรนะ
ซื้อของเล่นมาอีกแล้วนะ ของเล่นเต็มบ้านแล้ว
เต็มบ้านเต็มบ้านอะไรเต็มบ้านจ้ะ
แล้วไหนอาหาร เต็มเลย
เต็มบ้านเลย
เต็มบ้านด้วย
ดูดิเต็มบ้านเลยของก็ไม่เก็บใช่ไหมดี
อืม
เต็ม
ไม่ดีเลย ต้องไม่เก็บของรู้ไหม เก็บของ รู้เปล่า รับทราบค่ะ
แล้วค่ะ
เออ
เอาพิซซ่าเอาพิซซ่ารสอะไรคะ